สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ มาพบกับคุณครูหนูเช่นเคยค่ะ วันนี้คุณครูหนูจะมาสอนในหน่วยเรื่องโรงเรียนของฉันนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูหนูจะพาเด็กๆไปทัวร์โรงเรียนด้วยนะคะ แต่ เราจะไปโรงเรียนได้ยังไงนะ ตอนนี้โรงเรียนเรายังปิดอยู่ เนื่องจากสถานการณ์ของโควิดใช่ไหมคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูหนูจะพาเด็กๆไปทำความรู้จักกับ ชื่อโรงเรียน ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน อาคารสถานที่ในโรงเรียน บุคคลในโรงเรียน การปฏิบัติตนภายในโรงเรียน และ การดูแลรักษาสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในหน่วยเรื่องโรงเรียนของฉันนะคะ วันนี้คุณครูหนูมีคำคล้องจองอีกเช่นเคยค่ะ มาให้เด็กๆท่องกันด้วยนะคะ คำคล้องจองนั้นก็คือ โรงเรียนของฉันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะท่องให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมกันแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ โรงเรียนของฉัน มีครูหญิงชาย คุณครูทั้งหลาย ใจดียิ่งนัก แม่ครัวภารโรง หนูก็รู้จัก เจอหน้าก็ทักคำว่าสวัสดี ผู้ชายสวัสดีครับ ผู้หญิงสวัสดีค่ะ เรียนของเรานะคะ ชื่อว่า โรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้ามสีค่ะ หรือเด็กๆสามารถเรียกสั้นๆว่า โรงเรียนท4ค่ะ และนี่ก็คือตราสัญลักษณ์โรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้ามสีค่ะสำหรับอาคารสถานที่ในโรงเรียนนะคะ โรงเรียนของเรา มีอาคารดังนี้ค่ะ สนามเด็กเล่น โรงอาหาร และโรงเรียนของเรามี2อาคาร นะคะ อาคารที่1คืออาคารตึก4ชั้น และอาคารที่2จะเป็นอาคาร2ชั้น ซึ่งจะเป็นอาคารที่เด็กๆเรียนนะคะ และในอาคารก็จะมีห้องต่างๆรวมอยู่ด้วยค่ะ เช่น ห้องเรียน ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องดนตรีนาฏศิลป์ ห้องพยาบาล ห้องสำนักงาน ห้องสมุด และห้องวิทยาศาสตร์ค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับบุคคลในโรงเรียนกันนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย 1. ผู้อำนวยการโรงเรียน มีหน้าที่ดูแลควบคุมการทำงานของครู และบุคลากรทางการศึกษาภายในโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ 2. คุณครูมีหน้าที่สอนหนังสือเด็กๆ อบรมดูแลความประพฤติของเด็กๆ ให้มีระเบียบวินัยค่ะ 3. นักการภารโรง มีหน้าที่รักษาความปลอดภัยในทรัพย์สินของโรงเรียน การปรับปรุงตกแต่งอาคารหรือบริเวณรอบโรงเรียน และรักษาความสะอาดของอาคารเรียน บริเวณรอบโรงเรียน และให้บริการแก่คุณครูค่ะ ต่อไปเป็นการปฏิบัติภายในโรงเรียน ข้อแรกสำคัญมากๆเลยค่ะ เด็กๆจะต้องปฏิบัติตามกฎกติกาภายในโรงเรียนนะคะ ข้อที่2เด็กๆจะต้องตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจฟังเวลาที่คุณครูสอนและไม่ส่งเสียงดังค่ะ ข้อที่3เด็กๆจะต้องเป็นเด็กดี มีน้ำใจ ไม่แกล้งเพื่อนค่ะ ข้อที่4เด็กๆจะต้องแต่งกายให้เรียบร้อย ข้อที่5เด็กๆจะต้องพูดจาไพเราะ มีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ เมื่อเด็กๆเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ เด็กๆจะต้องเล่นเครื่องเล่นสนามอย่างระมัดระวังนะคะคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะคะเด็กๆ เรื่องสุดท้ายนะคะ คือการดูแลรักษาสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียนค่ะ เด็กๆจะต้องไม่ทิ้งขยะลงบนพื้นนะคะ เพราะจะทำให้โรงเรียนของเราสกปรกนั่นเองค่ะ และเด็กๆจะต้องทำความสะอาดทุกครั้งหลังใช้ห้องเสร็จค่ะ เก็บขยะภายในโรงเรียน เมื่อเด็กๆเห็นว่ามีขยะอยู่บนพื้นนะคะ และเมื่อเด็กๆใช้ของเสร็จแล้ว เด็กๆต้องเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ และเด็กๆจะต้องรักษาความสะอาดทุกครั้งหลังใช้ห้องน้ำเสร็จนะคะ เพียงเท่านี้โรงเรียนของเราก็จะเป็นโรงเรียนที่น่าอยู่มากๆเลยค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ คุณครูขอให้เด็กๆดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ แล้วจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ